สวัสดีนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมีการทำความสะอาดรูหูนะ และก็จะมีการทำสปารอบๆใบหูด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยประจำที่ด้านหน้าผมได้เลยนะ เดี๋ยวต่อจากนี้จะเป็นหน้าที่ผมเองนะครับ ในขั้นตอนแรกผมจะทำการเช็ดใบหูไว้ก่อนนะ อันนี้เป็นน้ำเกลือนะครับ เช็ดมือตัวเองนะ มาครับ เช็ดใบหูไว้ก่อน จะรู้สึกเย็นๆหน่อยนะครับ ต่อไปขอตรวจเช็ครูหูกันนะครับ ดูว่ามีแผลหรือว่ามีขี้หูหรือเปล่านะ เราจะได้ทำต่อได้นะครับ ข้างซ้ายเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับ อาจจะมีสะเก็ดนิดนึง ขี้หูนะครับ แต่ก็น้อยมาก อยู่ในเกณฑ์ที่สะอาดนะครับ มาดูข้างขวากันบ้างนะครับ ข้างขวาเนี่ยก็ มีขี้หูนิดนึงนะครับ เป็นสะเก็ดแห้งเหมือนกัน แสดงว่าคุณเนี่ย ดูแลความสะอาดดีนะครับ ในส่วนของรูหูนะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะกระตุ้นความผ่อนคลายด้วยสิ่งนี้ก่อนนะครับ เขาเรียกว่าเมล็ดหอมนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่นี่นะ นี่นะครับ เราจะค่อยๆใส่ลงไปนะครับ ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะทำอย่างนี้นะครับ อันนี้เนี่ยคือเครื่องทำให้ผ่อนคลายนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ มันจะเป็นคล้ายๆกับไอน้ำนะครับ นี่นะครับ เราจะเอาไว้จี้หูอย่างนี้นะ ด้านซ้ายนะครับ เป็นยังไงบ้าง เย็นนะครับ ถ้าร้อนเนี่ยแปลกแล้วนะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ทำไมมันถึงดับล่ะ อ๋อ ไปกดปิดนะครับ ข้างขวาเป็นยังไงครับ เย็นสบายนะ คราวนี้เราลองปรับมาตรงกลางบ้างครับ รู้สึกดีใช่ไหมครับ พูดดังไปไม่ได้ด้วยนะ ควันเข้านะครับ โอเค สูดลมหายใจเข้าลึกๆนะครับ และก็หายใจออกช้าๆนะ ได้กลิ่นใช่ไหมครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็นการทำให้หูเนี่ยรู้สึกอุ่นนะครับ ไม่ใช่เอาไฟเผาหูนะ จะเป็นการใช้ เทียนนะครับ มันจะเขาเรียกว่ายังไงดี เทียนละลายขี้หูใช่ไหม แต่ว่าเนี่ยไม่ใช่นะครับ แค่จะทำให้ขี้หูเนี่ยนิ่มขึ้น มันก็คือละลายใช่ไหม แต่ว่าขี้หูคนเนี่ยไม่ค่อยมี สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ เขาเรียกว่าเราจะเพิ่มความ ผ่อนคลายให้กับรูหูนะครับ จะรู้สึกได้เลยว่า หูเราเนี่ยอุ่นนะครับ เพราะว่าไฟเนี่ยใช่ไหม อาจจะมีควันนิดนึงครับ แต่ว่าเป็นควันหอมนะ นี่นะครับ ปรับมากลางนะครับ หลับตาได้เลยนะ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยขี้หูเยอะใช่ไหม มันก็จะนิ่มแล้วก็ละลายนะครับ สามารถแคะออกมาได้ง่ายขึ้นนะ แต่รอบนี้คุณขี้หูน้อยนะครับ ก็จะเป็นการทำให้ผ่อนคลายแค่นั้นเองนะ โอเคนะครับ เป็นยังไงครับ จะเร็วขึ้นนิดนึงนะ ถ้าเจ็บเนี่ยบอกได้นะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องความสะอาดเลยนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ย เป็นแบบ ใช้และทิ้งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสบายใจได้เลยนะ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น ไม้ขนนกยูงนะครับ เริ่มจาก ข้างซ้ายก่อนเลยนะครับ และก็จะไล่ไปข้างขวาเลย โดยวิธีการของไม้ขนนกยูงเนี่ย จะใช้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ลากไป เพราะว่ามันไม่สามารถเอาไว้ปั่นได้นะครับ ขนลุกแล้วครับ ถ้าจะกระจี้เกินเนี่ยบอกได้นะครับ เป็นยังไงครับ ดีใช่ไหม อีกรอบหนึ่งนะครับ ข้างขวานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมปลุกนะ หลับได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นคอตตอนบัดนะครับ เดี๋ยวจะใช้ทำความสะอาดรูหูรอบนอกก่อนนะ เริ่มจากข้างซ้ายนะครับ ผมเนี่ยจะเบามือที่สุดเลยนะครับ มีพวกสะเก็ดเศษขี้หูเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่เยอะมาก ไม่เจ็บนะครับ เดี๋ยวทีนี้เนี่ย เราย้ายมาฝั่งขวาบ้างนะครับ มาครับ ฝั่งขวานะครับ เดี๋ยวจะแรงนิดนึงนะครับตรงนี้ ถ้าเจ็บบอกนะครับ โอเค ต่อไปเนี่ยจะเป็น ไม้ขนเป็ดนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะกลับมาที่ไม้ขนไก่ต่อนะครับ จะปั่นพร้อมกันทั้งสองข้างเลยนะ เย็นๆเลยนะครับ ผ่อนคลายนะครับ สบายไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ